ครับพวกเราหลงทางสตอรี่นะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการหลงทางกางเต็นท์ ตอนนี้อยู่ที่ไหนนะ อะไร ตอนนี้เราอยู่กันที่น้ำตกเขาชะเมา ออมตื่น สวัสดียามเช้าที่อำเภอแกลงจังหวัดระยองนะฮะตอนนี้เราอยู่กันที่ตลาดเช้าในสามย่านนะครับ กับเช้าที่สายฝนโปรยปลายนะครับผมเราจะเดินตลาดเสร็จแล้วเราจะตุนเสบียงกันเสร็จแล้วเราก็จะเดินทางไปที่เป้าหมายของเราไปลุยกันเลย หลังจากที่พวกเรากลับมาจากตลาดนะครับเดี๋ยวจะเริ่มออกเดินทางกันแล้วนะครับจุดมุ่งหมายของเราวันนี้คือเขาชะเมาเดี๋ยวเราไปเจอกันที่เขาชะเมาเลยครับไป ค่าบริการทั้งหมดนะครับในการกางเต็นท์ค่าเข้าอุทยาน 40 บาทนะครับค่ากางเต็นท์คนละ 30 บาทเบ็ดเสร็จแล้วนะครับอยู่ที่กางเต็นท์ต่อคน 70 บาทรถยนต์4ล้อมาก็ตกคันละ 30 บาทนะฮะไปเดี๋ยวเราไปเริ่มกางเต็นท์กันเลยเดี๋ยวพอกางเต็นท์เสร็จแล้วจะสำรวจรอบๆไม่ว่าจะเป็นห้องน้ำแล้วก็บรรยากาศในการกางเต็นท์นะครับไปลุย กางเต็นท์เสร็จแล้วนะครับตอนนี้กำลังทำกับข้าวกินกันอยู่ นะครับดูบรรยากาศรอบๆว้าว น้ำตกเขาชะเมานะครับวันนี้คนมากางเต็นท์ค่อนข้างเยอะน่าจะด้วยความที่ว่าเป็นวันหยุดเสาร์อาทิตย์ด้วยนะครับ
ใช่
คุยกับคุณผู้ชมสวัสดีคุณผู้ชมครับ
อ๋อสวัสดีครับสวัสดีครับนี่ผมมากับเพื่อนผมครับ
<laughs>
เขาชื่อโต้งจริงไหมลูก
ไปเอาน้ำไปให้โบ ไปเดี๋ยวผมพาเดินดูบรรยากาศรอบๆก่อนนะครับน่าจะอยู่ตรงนู้นฮะเดี๋ยวเราลองไปเดินดูห้องน้ำกันดีกว่าไป นี่ครับพอเดินออกมาจากลานหน่อยนึงก็จะมีให้ล้างของ นี่อยู่ตรงนี้นะครับ ใกล้เลย นี่ห้องน้ำนะครับ นี่ก็จะเป็น ห้องอาบน้ำนี่สามารถอาบน้ำได้สำหรับผู้ชาย นี่เป็นห้องอาบน้ำ shower ฝั่งนี้จะเป็นของผู้ชาย โถฉี่อะไรก็ มีครบนะครับ นี่ ถ้าเดิน ออกมาจากจุดที่เรากางอ่ะไม่เกิน50 เมตรอ่ะถึง ห้องอาบน้ำ 2 in 1 นะครับ ไปเดี๋ยวเราไปแคมปิ้งกันลุย รีวิวนาฬิกากันยุงจาก Lazada นะครับหลังจากใส่แล้วนะครับผลที่ได้ก็คือ ยุงยังกัดอยู่กัดไม่หยุดเลยถามว่าตอนเนี้ยดมตรงเนี้ยมีกลิ่นไหมคือมันเป็นกลิ่นตะไคร้แล้วก็มันหอมอยู่แต่ถามว่ามันจะกันได้ทั้งตัวไหมก็คงจะไม่นะฮะ
กูดมยังไงก็เหมือนกลิ่นส้ม
ส้มปะ
ส้ม
ไม่แต่บางอันก็กลิ่นตะไคร้บางอันก็กลิ่นส้ม
เหรออ๋อ แต่กูดมไปเหมือนกลิ่น
ก็คือตอนเนี้ยหลังจากใส่แล้วอ่ะยุงก็ยังกัดอยู่นะครับเพราะว่าใส่ที่แขนแต่มันกัดที่ขานะครับยุงก็คือสรุปให้เลยง่ายๆว่าใช้ได้สำหรับคนตัวเล็กๆแต่ถ้าคนตัวใหญ่ๆอย่างพวกผมเนี่ยอย่างเงี้ยเนี่ยมันคงไม่ work ฮะนะฮะ รีวิวนาฬิกานะฮะนาฬิกากันยุง work ไม่ work นะไปลองใช้กันดูแต่สำหรับผมไม่ work